เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยาก จะก้าวเข้าสู่รั้วมหาลัย ไปเรียนต่อในคณะที่ดีในมหาลัยที่ดี เชื่อเหลือเกินว่าน้องหลายคนเนี่ย เมื่อตายไปแล้วอยากจะอยู่ในสวรรค์ที่สวยงามที่สุด อยากจะอยู่ในสวรรค์ที่สบายที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อที่เราปรารถนาที่ต้องการมาแล้ว เมื่อที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากกับสิ่งนี้แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใกล้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอดุอาให้อัลลอฮฺเนี่ยทรงชี้นำแก่เรา ทรงเลือกให้เราได้ไปศึกษาในคณะดีๆ ในคณะที่เราชอบ ทรงให้เราเนี่ยได้ไปเรียนต่อในมหาลัยที่ดี มหาลัยที่เราปรารถนานะครับ ในหะดีษของอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยได้กล่าวว่า เป็นหะดีษกุดซีนะฮะซึ่งส่งตรงมาจากอัลลอฮ์นะครับ ซึ่งนบีมาบอก อัลลอฮ์บอกว่าข้าเนี่ยก็เป็นอย่างที่บ่าวของข้าคิดว่าข้าเป็นข้าเนี่ยจะอยู่กับบ่าวของข้าถ้าหากว่าเขาระลึกถึงข้าและข้าเนี่ยจะ และถ้าหากว่าบ่าวของข้าเข้าใกล้ข้า คืบหนึ่งข้าก็จะเข้าใกล้เข้าศอกหนึ่งและถ้าหากว่าบ่าวของข้าเนี่ยเข้าใกล้ข้าศอกหนึ่งข้าก็จะเข้าใกล้เข้าวาหนึ่ง และถ้าหากว่าบ่าวของข้าเนี่ยเดินมาหาข้าข้าก็จะวิ่งไปหาเขาครับนี่คือความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะแสวงหาสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า เราเดินไปหาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังจะวิ่งมาหาเรานะครับอันนี้คือการเปรียบเทียบที่มันเห็นได้ชัดเจนที่สุดคือคำอุปมาอุปไมยที่คิดว่าน้องๆทุกคนเนี่ยคิดได้นะครับวิ่งกับเดินเนี่ยการเดินย่อมที่จะถึงที่สุดการวิ่งเนี่ยย่อมที่จะถึงเป้าหมายที่สุดย่อมที่จะใกล้ชิดตัวที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงเมตตากับเราขนาดนี้ทรงให้เกียรติเราขนาดนี้นะเราก็จง ขอดุอาและใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับเพื่อที่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเรา จะเป็นคนคนหนึ่งที่ ได้อยู่ในสวนสวรรค์ของพระองค์และได้เรียนต่อในคณะหรือมหาลัยที่เราปรารถนาที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะพูดถึงสิ่งที่ได้รับกลับไปนะครับคนหลายคนเนี่ยมาค่ายแล้วแต่กลับไปบ้านเราไม่ได้แทบจะไม่ได้อะไรเลยแทบจะไม่มีอะไรกลับไปบ้านเลยบางคนมาเนี่ยเพื่อจะมาเที่ยวกรุงเทพมาเพื่อปิดเทอม ไม่ได้ต้องการมาติวอย่างจริงจังไม่ได้ต้องการ มาทำค่ายอย่างจริงจังแต่ว่าอยากจะใช้เวลาว่างที่มันว่างๆจากบ้านเนี่ยมาเข้าค่ายนะครับอันนั้นเป็นสิ่งหรือว่าความคิดที่ไม่ดีนะครับ มีศัพท์ภาษาอาหรับหรือสุภาษิตภาษาอาหรับบอกว่าอัลอิลมุลาอามัลินกาซะจาระติลลาชะมะริน ความรู้มีความรู้แต่ไม่ปฏิบัติเนี่ยเปรียบเสมือนต้นไม้ต้นหนึ่งที่ไม่ออกดอกออกผลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกเองว่าเราจะเป็นต้นที่มีผลหรือว่าเราจะเป็นต้นไม้ที่ผอมแห้งไร้ผลไร้ซึ่งดอกครับฉะนั้นก็ฝากไว้ให้กับพวกเรานะครับก็ ขอกล่าวนิดนึงนะว่าบังรักทุกคนนะครับที่นี่ก็ أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير إن الله سميع بصير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.